สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Arm ทรี ดี CADCreator วันนี้ก็จะมี เทคนิคนะครับดีๆมาแนะนำกันเช่นเคย
Yes!
วันนี้เราจะมาทำการสร้างตัวข้องอ เก้าสิบ องศา ซึ่งรูปแบบของการใช้งานตัว Solidworks Routing นะครับ ในส่วนของพวกข้องอต่างๆเหล่านี้นะครับ เวลาเราสร้างเนี่ยเราก็จะสร้างเฉพาะสเก็ตที่เป็น ทรี ดี เสร็จแล้วโปรแกรมมันจะทำการ detect เลือก Elbow size ต่างๆ ให้เราโดยอัตโนมัติ นะครับ ให้มัน match กับขนาดของตัวท่อ นะครับ ดังนั้นเนี่ยในการสร้าง Elbow นะครับ มันก็ต้องมีข้อมูล นะครับที่มันเชื่อมโยงกันนะครับของอุปกรณ์ที่อยู่ในระบบ ตัว route ที่เราสร้าง นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการสร้างนะครับว่าจะต้องมีข้อมูลอะไรบ้างที่เราต้องใส่เข้าไปให้กับตัวชิ้นงาน โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปสร้างนะครับ เรามาดู รายละเอียดของ Elbow ที่ที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับว่าคอนเซปต์คร่าวๆในการสร้างนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ ตัว Elbow นะครับก็ ในส่วนแรกนะครับมาดูที่ตัว detail ของตัวชิ้นงานก่อน ก็คือ เราก็จะสร้างชิ้นงาน นะครับ สร้างชิ้นงานขึ้นมานะครับ ก็ใช้พวก feature ต่างๆนะครับของตัว Solidworks นะครับ ก็จะมีสเก็ตที่จะต้องมี detail นิดนึงนะครับ ว่าจะต้องกำหนด ชื่อของตัว Dimension เป็นอะไร นะครับ เพื่อที่จะ นำไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว ข้องอที่ ที่เราจะสร้างก็จะมี detail ประมาณนี้ นะครับ ก็จะมีการ sweep ขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ shell ผนังให้เหลือผนังตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นการ extrude cut ออกไป ก็ระยะก็ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงนะครับทีละตัว นะครับ เสร็จแล้วก็จะมี detail ในส่วนของงาน Routing นะครับ ก็จะมี C point แล้วก็ R point ตัว Elbow นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่มันจะต้องมี ทิศทางตำแหน่งของท่อที่วิ่งออก สอง จุดด้วยกันนะครับ ก็คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ก็จะต้องมี C point สอง ตัว มี R point นะครับ ก็คืออยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ เสร็จแล้วก็ไซส์ต่างๆ ก็จะอยู่ในรูปแบบของตัว Design Table เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะครับ ในส่วนของตัว Design Table นะครับ จะได้มองเห็นภาพมากขึ้น ตัว Design Table นะครับ ก็ ส่วนที่เป็นแถบสีเหลืองตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น Configuration ในส่วนของ ในส่วนของตัว part ชิ้นงาน ก็เหมือนกับว่า Elbow size ครึ่งนิ้ว Dimension แต่ละตัวมีค่าขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเป็น ตัว Route Component นะครับ มันก็จะมี detail ในส่วนของอการใช้งานตัว Piping เข้ามาเพิ่มอีก นะครับ ถ้า part ทั่วไปก็จะมีแค่ ในส่วนของตัวสีเหลือง ก็จะเป็นไซส์ต่างๆของตัวชิ้นงาน นะครับ แต่ ชิ้นงานที่เป็น ใช้งานในตัว Routing นะครับ ก็คือจะมี detail พวกนี้เพิ่มเข้าไปอีก ก็คือสมมุติชิ้นงาน Elbow สอง นิ้วเนี่ย มันควรจะ มีการดึงท่อที่ตำแหน่ง C point หนึ่ง C point สอง นะครับ ท่อขนาดเท่าไหร่เข้ามานั่นเอง นะครับ ก็จะมี detail ในส่วนตรงนี้เพิ่มเข้าไป ผมแยกให้เห็นคร่าวๆก็คือ config config ในส่วนของ part model แล้วก็ฝั่งสีเขียวก็จะเป็น config ในส่วนของ detail ของงาน Routing เริ่มต้นจากให้เราทำการ new ไฟล์ part ขึ้นมาหนึ่งไฟล์ เสร็จแล้วก็ทำการสร้างเส้นผ่านนะครับ เปิดสเก็ตที่ front plane ใช้คำสั่ง line นะครับ ก็ โอเคประมาณนี้ครับ จุด origin อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ตรงนี้ fillet ผมจะเอาค่าตัว elbow ตั้งแต่ครึ่งนิ้วเลยนะครับ ก็อ้างอิงขนาดเริ่มต้น เริ่มต้นจากครึ่งนิ้วนะครับ ความสูง โอเค แล้วกำหนดให้เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับเท่ากัน สร้าง center line แล้วให้เราลบ relation ของเส้น center line ออกไปนะครับ จุดนี้ด้วยนะครับที่เป็น tangent เราจะทำการ control ตำแหน่งของ center line นี้นะครับ ด้วยการกำหนดขนาดที่เป็นองศานะครับ เก้าสิบ องศา โอเคนะครับ dimension เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชื่อตัว dimension นิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันสับสน ก็ไปโชว์ dimension name ขึ้นมาก่อนเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คลิกไปที่ตัว dimension ตัวนี้ผมตั้งชื่อเป็น h แล้วกันนะครับ ก็คือความสูง แล้วก็ตัว เก้าสิบ ตัวนี้ ตั้งชื่อเป็น bend angle ตัวนี้จะเป็น bend radius นะครับโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ออกจากสเก็ต เสร็จแล้วให้เราทำการเปลี่ยนชื่อสเก็ตครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้งานได้ง่าย ตั้งชื่อเป็น Elbow arc กด เอฟ สอง ตั้งชื่อ หลังจากนั้นก็ sweep ได้เลยนะครับ เลือกใช้คำสั่ง sweep option เป็น circular profile ก็เส้นนี้ กำหนด diameter นะครับ ยี่สิบห้าจุดห้า ชื่อ sweep เปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ กด เอฟ สอง ตั้งชื่อเป็น root เสร็จแล้วจะมี dimension ที่เราจะต้องเข้ามาทำการแก้ชื่อเพิ่มเติม ก็จะเป็นตัว โอ ดี ตัวนี้ครับ ที่เป็น dimension จากคำสั่ง sweep ดับเบิลคลิก แล้วก็กดกากบาทออกไปนะครับ ตั้งชื่อเป็น diameter นะครับ ก็มาเปลี่ยนสี นะครับ อาร์ จี บี ศูนย์ หนึ่งร้อย หนึ่งเก้าสอง โอเคนะครับ สีประมาณนี้นะครับ ก็มาทำการ shell ครับเลือกใช้คำสั่ง shell ความหนา สามจุดห้า ก็ผิวนี้กับผิวนี้เปิดออก ก็โอเคไป โอเคไปนะครับ ก็ตอนนี้ชิ้นงานของเราก็จะกลวงข้างในแล้ว แต่ ตัว dimension นะครับ dimension สามจุดห้า เนี่ยก็เปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ ก็ double click ก็กากบาทออกไป แล้วก็เปลี่ยนชื่อ thickness นะครับ ก็ใส่ย่อๆไปเป็น T หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมา เจาะตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นบาก ครับ ก็คือเจาะทั้งสองข้างฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นท่อตำแหน่งที่ท่อสวมเข้ามานั่นเอง อ่ะก็ เจาะข้างล่างก่อนนะครับ เปิดสเก็ตที่ตัว top plane นะครับ ก็จะเป็นสเก็ตหลัก นะครับที่จุด origin อ่ะเปิดสเก็ต ก็สร้างวงกลม diameter ยี่สิบสอง ครับออกจากสเก็ตเลือก extrude cut ตำแหน่ง extrude cut นะครับ มันจะ offset ลงมาข้างล่างนะครับ เราใช้ option ในตัว extrude cut เลยนะครับ ที่ตัว option from เลือกเป็น offset นะครับ ระยะ offset อยู่ที่ สิบสาม อ่า flip ทิศทางนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็คือ offset ลงมาด้านล่าง แล้วก็ ความลึกของการเจาะก็คือเลือกเป็น up to neck ไปเลยนะครับ ก็คือเจาะทั้งตัวโมเดล ครับ ก็โอเคไป นะครับ ก็จะได้ กับรูข้างใน นะครับ ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อย ต่อต่อไปก็มาใส่นะครับ มาสร้างฝั่งนี้บ้าง ครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้เรามา control ตัวชื่อ ตัวชื่อของตัว dimension ที่เราสร้างขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือดับเบิลคลิกไอตัว ผิวชิ้นงานตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัว ยี่สิบสอง ตัวนี้ก็ตั้งชื่อให้มันหน่อยนะเวลาเราเอาไปใช้งานก็จะไม่งง ก็จะเป็น ไอ ดี ไอ ดี หนึ่ง เสร็จแล้วก็จะมี ตัว สิบสาม ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นระยะ offset ให้เราตั้งชื่อเป็น เป็น Z นะครับ ในแคตตาล็อกของพวก Elbow นะครับ มันจะให้ระยะนี้เป็นระยะ Z โอเคนะครับ เจาะรูฝั่งนี้เสร็จแล้วก็มาเจาะฝั่งนี้บ้าง ก็ฝั่งนี้ก็จะต้องเปิดสเก็ตที่ นะครับ right plane อ่ะโอเค ก็สร้างวงกลมนะครับ ก็กำหนดขนาดก็ ยี่สิบสอง เหมือนกัน เสร็จแล้วก็ extrude cut ใส่ระยะ from เป็น offset เท่ากันนะครับ สิบสาม โอเคกับ offset มาฝั่งนี้ ทิศทางก็เจาะทะลุนะครับ เลือกเป็น up to next ไป เสร็จแล้วก็มาตั้งชื่อตัว dimension นะครับ ดับเบิลคลิกที่ผิวตัวนี้นะครับ ยี่สิบสอง ตัวนี้ผมตั้งชื่อเป็น ไอ ดี สอง ครับจะได้ไม่งง เสร็จแล้วไอตัวระยะที่เป็นระยะ offset มานะครับ ทั้งสองข้างมันเท่ากัน ผมก็เชื่อมโยงสมการเลยนะครับ ดับเบิลคลิกที่ตัว สิบสาม ตัวนี้ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ บอกว่าให้มันเท่ากับระยะของตัวรูด้านล่างนี้ก็ดับเบิลคลิกตัวนี้ก่อน ให้ระยะตัว Z ตัวนี้โผล่ขึ้นมาครับ เสร็จแล้วก็คลิกตัว Z ตัวนี้เข้าไปที่ช่องนี้อ่านะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมโยงนะครับ ให้ตัว dimension ตัวนี้เท่ากับ Z ฝั่งนี้นั่นเองนะครับ สังเกตดูว่า dimension ก็จะมีตัวเครื่องหมาย summation ขึ้นมา ก็รายละเอียดของอ่า dimension นะครับ หรือว่าฟีเจอร์ในการสร้างชิ้นงานนะครับ ก็เรียบร้อย ก็ก่อนอื่นให้เราทำการเซฟชิ้นงานตัวนี้เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ก็ ก็เลือกเก็บไว้ที่ตัว Routing Piping ที่นี่นะครับ Elbow เก้าสิบ องศานะครับ เสร็จแล้วก็โอเคไป ในส่วนของตัวชิ้นงานนะครับ เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็ต้องมาใส่ข้อมูลในส่วนของงาน Routing จะต้องเปิดหน้าต่างตัว Routing Manager ขึ้นมา ไปที่นี่นะครับ ปุ๊บ แล้วก็มาที่ Routing File Library ก็มาที่ตัวนี้ เราจะเข้าโดยตรงจากจากปุ่ม Start แล้วก็ search หาตัว Routing Library ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่ถนัด โอเคนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าต่างนี้เราก็มาเริ่มสร้างในส่วนตัว Routing Component Wizard นะก็เข้ามาที่ตัวนี้นะครับ เลือก Type ก็เป็น Piping Elbow ก็ Next ตัว Elbow นะครับ โปรแกรมจะทำการ require C point สองจุด แล้วก็ R point อีกหนึ่งจุดนะเริ่มต้นจากตัว C point ก่อนนะครับ ก็คลิก add เข้าไป C point จุดแรกนะครับ ก็บริเวณตรงนี้นะครับ เป็นตำแหน่งที่ตัวท่อนะครับ มันวิ่งออกมา สามารถที่จะเลือกขอบตัวนี้ได้เลยนะครับ เป็นขอบวงกลมอยู่แล้ว หรือว่าเลือก โทษทีครับต้องเป็นเลือกเลือกขอบ เลือกขอบตัวนี้นะครับ โปรแกรมก็จะสร้างตัวลูกศรโผล่ขึ้นมานะเป็นตำแหน่งที่ท่อมันวิ่งออกมานั่นเอง สังเกตลูกศรดีๆนะครับ ตอนนี้ที่ทางมันวิ่งขึ้นด้านบนนะครับ แต่ว่าท่อเวลาวิ่งออกมานะครับวิ่งลงมาด้านล่าง ก็ reverse นะครับ direction ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วในส่วนของตัว parameter นะครับ ก็ไป select ไป ตัว elbow ตัวนี้นะครับ เวลามันอยู่ในระบบงานท่อ จะให้ท่อตัวไหนมันวิ่งออกมาก็คลิกเรา make sure ว่าตอนนี้เราเลือก ท่อที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ก็คือตัว PVC pipe เสร็จแล้วก็เลือกไซส์ขนาดก็เริ่มต้นก็เป็น ครึ่งนิ้ว เสร็จแล้วก็โอเค อ่าเสร็จแล้วก็โอเคออกจากหน้านี้ไป ครับก็จะได้ C point ขึ้นมาแล้ว หนึ่ง จุด ยังเหลืออีก หนึ่ง จุดนะครับ ก็ add อีกรอบหนึ่ง C point สอง ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็เลือกขอบนี้ เลือกผิวหรือว่าเลือกขอบก็ได้นะครับ เหมือนกัน ก็ปุ๊บ select ไป ก็ PVC ไปโอเคแล้วนะครับไซส์ก็เป็นครึ่งนิ้วครับแล้วก็โอเค โอเครอบหนึ่ง ก็จะได้ C point นะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปมาดูในส่วนของตัว R point นะครับก็คลิก add นะครับไปที่ตัว R point R point นะครับก็คือตัว reference point นั่นเองตำแหน่งที่ เวลาชิ้นงานนี้นะครับมันเข้าไปอยู่ในระบบงานท่อนะครับ จะต้องไป snap จุดไหนของตัว Sketch ทรี ดี ก็คือให้เลือกจุด origin ตัวนี้ เสร็จแล้วก็คลิกโอเค นะครับตอนนี้ในส่วนของตัว require นะครับ require point ก็ เสร็จเรียบร้อย นะครับในส่วนตัว C point configuration นะครับให้เรา add all point ก็คือตัว C point ทั้ง สอง ตัวนะครับ มันจะถูกให้เรา add add เข้าไปในตัว design table นะครับที่เป็นตัว config เสร็จแล้วก็ให้เราคลิก next นะครับไปยังหน้าต่อไป หน้านี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว sketch ที่เราที่เราสร้างเอาไว้นะครับ ซึ่งโปรแกรมเนี่ย ข้อดีของ เราเปลี่ยนชื่อให้มัน match กับความต้องการของตัวโปรแกรมนะครับ โปรแกรมจะหาเจอแล้วก็มันก็จะดึง ทั้ง ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อของสเก็ตนะครับ แล้วก็จะมี dimension สองตัว ที่เราเปลี่ยนชื่อเอาไว้แล้วนะ ซึ่งเป็น dimension ของ bend radius กับตัว bend angle สีเขียวก็โปรแกรมเจอแล้วนะครับ แล้วก็ next ไปยังหน้าต่อไปได้เลย ส่วนนี้นะครับตัวโปรแกรมนะครับ part มัน complete แล้วนะครับ ไม่มีส่วนที่โปรแกรมจะ require อีกแล้วนะครับ ก็ next ไป อ่ะโอเค หน้านี้ก็คลิกโอเคนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปทำการจัดการต่อนะครับในส่วนของ Design Table ชิ้นงานเรายังไม่ได้มีการสร้าง Design Table เลยนะครับ ก็คลิก Create Design Table อ่า option นี้นะครับก็เลือกเป็น Auto Create คลิกโอเคไป โอเคนะครับ หลังจากนั้น พารามิเตอร์ที่เราต้องการดึงเข้าไปในในตาราง Excel นะครับ มีอะไรบ้าง จริงๆแล้วนะครับ มันก็จะมีข้อมูลในส่วนของที่เป็นโมเดลนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เป็นในส่วนของข้อมูล Routing ตัวนี้ให้เราเลือกตัวแรกก็จะเป็นนะครับไล่เลือกเลย bend radius นะครับ h bend diameter root t ครับ ไอ ดี ก็คือ dimension ที่ที่เราเปลี่ยนชื่อเอาไว้นะครับ ก็คือต้องเลือกเข้าไปให้หมด ไอ ดี สอง root อ่าเสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของข้อมูลที่เป็นข้อมูลงาน Routing นะครับ ตัวนี้ผมจะเลือกเฉพาะตัว diameter C point หนึ่ง แล้วก็ C point สอง stub length นะครับ ก็คือความยาวเริ่มต้นนะครับ ในการที่จะสร้างท่อออกมา ผมอาจจะไม่ต้องไม่มาไม่ไม่สนใจนะครับ ก็เลือกแค่นี้พอ เสร็จแล้วก็โอเคเนี่ยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ตัวเลขนะครับ เราอาจจะยังไม่ไม่ต้อง custom นะครับ เดี๋ยวเราออกจากตัวหน้าต่างนี้ไปก่อน ก็จะเด้งมาที่หน้าต่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีพารามิเตอร์บางตัวนะครับ ที่โปรแกรมมัน require แต่ว่ามันยังไม่มีนะครับ เราก็จะต้องทำการสร้างข้อมูลเข้าไปในตัว Excel นะครับ โดยที่ทำการเพิ่มคอลัมน์เข้าไป ตัวนี้นะครับ จะมีสามพารามิเตอร์ด้วยกันนะครับ ที่ยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ โปรแกรมต้องการที่จะให้เรา create คอลัมน์ขึ้นมา ในตัวตาราง Excel นะครับ ตัวนี้ก็ให้เรา create ทั้งทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัว nominal pipe size คลิก add มีไหม existing เรา จริงๆแล้วของเราไม่มีนะครับ ก็คลิกแล้วก็ new อ่าคลิก new ไปนะครับ specify นะครับ specification ของ C point หนึ่ง แล้วก็ C point สอง ก็คลิกของเราน่ายังไม่มีนะก็ new ไปอ่าก็ new เนี่ยครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอลัมน์นะครับที่เป็นข้อมูลของตัว Routing ที่มันจะไปโชว์ในตัวตาราง Excel นะครับเวลาเรา add เข้าไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะไปคลิกตรงนี้ได้นะครับ Open Design Table นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดครับเป็นการเปิดตัว Excel ขึ้นมา เราก็สามารถที่จะมาทำการ Custom ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวหน้านี้เราเอาไว้ก่อนคลิกไปอ่ะโอเคนะครับ ในส่วนของ Parameter ของ Design Table เราเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ next นะครับ คลิก next ไปอ่ะมาถึงหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างที่จัดการเกี่ยวกับพวก ไฟล์ property นะครับ part number description เป็นอะไรนะครับ แต่หน้านี้อาจจะยังไม่ต้องไปจัดการมันนะครับ ก็ข้ามไปเลยนะครับ next ไป ก็มาถึงหน้าในส่วนของการเซฟไฟล์ชิ้นงานนะครับ ก็เราเซฟไปแล้วนะที่นี่แหละครับ ก็ที่ตำแหน่งนี้เลยครับตำแหน่ง make sure ถูกต้องแล้วก็คลิก finish ไปนะครับ ก็เซฟ โอเคนะครับ อัปเดต Database เสร็จเรียบร้อย อ่ะโอเค เราปิดหน้าต่างนี้ออกไป ชิ้นงานของเราก็จะมีคุณสมบัติ ที่เป็นตัว root component เสร็จเรียบร้อยนะครับ มี C point R point ปรากฏขึ้นมา หลังจากนั้นก็ เราก็มาทำการ custom ค่านะครับ ในส่วนของ elbow แต่ละไซส์ ครับ ไปที่ table นะครับ คลิกขวาเลือก ตัวนี้เลยนะครับ Table to new table เวลาเรามาเปิด Excel นะครับ มันจะมีให้เรา add parameter เข้าไปเพิ่มนะครับ บางทีมัน มันหลุดนะครับ ก็ add เข้าไปเพิ่มในส่วน description bend angle bend radius นะครับ แล้วก็ตัว ตัว h นะครับ แล้วก็โอเคไป นี่ครับ Excel ของเรา ก็จะมีข้อมูล เดี๋ยวเราจะมาจัดการก่อนนะครับ ข้อมูลในฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นข้อมูลในการจัดการขนาดของของตัวโมเดล ผมจะทำการจัดคอลัมน์ นะครับ ให้มันตรงกับ ข้อมูล Excel ที่ผมมี Data ไว้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาต Copy มาวาง โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจัดการลำดับของตัวคอลัมน์เสร็จเรียบร้อย นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูคร่าวๆก่อนนะครับว่ารายละเอียดมีอะไรบ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ ชื่อของตัว configuration เสร็จแล้วเนี่ยคอลัมน์อยู่ฝั่งแรกๆก็ก็จะเป็นคอลัมน์ที่จัดการโมเดลนะครับ ตั้งแต่ H จนถึง ไอ ดี สอง ความสูง Elbow ระยะ Z นะครับ ซึ่งเป็นระยะ offset ครับ โอ ดี ของตัว Elbow นะครับ ความหนา แล้วก็ตัวนี้จะเป็น diameter ที่เจาะข้างใน ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ข้อมูลนะครับของตัว Routing ซึ่งตัว Routing นะสิ่งที่สำคัญก็คือในส่วนของตัว nominal pipe นะครับ nominal pipe size ก็คือชิ้นงานแต่ละชิ้นเนี่ย เวลามันอยู่ในเข้าไปในระบบท่อนะครับ โปรแกรมจะหานะครับว่าตอนนี้ท่อที่ใช้อยู่นะครับมัน nominal pipe size มันมีค่าเท่าไหร่ นะโปรแกรมก็จะทำการเลือกอุปกรณ์ที่มี nominal pipe size เหมือนกันนะครับให้โดยอัตโนมัตินั่นเอง detail ของตัวคอลัมน์นะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต copy ข้อมูลที่ผมทำเอาไว้นะครับ เอามาวางเลย ปุ๊บก็วางลงไป นะครับ ก็จะมี ก็จะมี elbow นะครับ ตั้งแต่ไซส์ ครึ่งนิ้วจนถึง สิบสอง นิ้ว นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น description ตัวนี้ก็จะเป็นความสูงของ elbow แต่ละแต่ละไซส์ ข้อมูลของ Excel ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากเอาไว้ในในคอมเมนต์นะครับ เผื่อได้เอาไปใช้งานต่อนะครับ หรือว่าเอาไปประยุกต์ ใช้งานนะประกอบความเข้าใจเพิ่มเติมได้
Yes!
อ่ะโอเคนะครับ ตัวนี้ Excel เราได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เซฟไป ก็จะได้ไซส์ท่อเพิ่มขึ้นมาอีก โอเค config ตัวนี้นะครับเป็น config ที่เราไม่ได้สร้างจาก Design Table แล้วก็ลบออกไป การแสดงแสดงผลนะครับ คลิกขวาที่นี่นะครับ เลือกเป็น Tree Order แสดงผลตาม Design Table นะครับ ก็จะได้ไม่งง
Yes!
Make sure นะครับว่าค่า parameter ที่เราใส่เข้าไปนะครับทำให้ชิ้นงานไม่เกิด error ก็ลองคลิกขวาแล้วก็ rebuild all config ดู โอเคนะครับ ไม่มี error ก็เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนตัว Elbow ข้องอ เก้าสิบ องศานะครับ ที่มีรายละเอียดของงาน Routing นะครับ มี C point R point ซึ่งสามารถที่จะเอาไปใช้ในส่วนของงานเดินท่อกับตัว Solidworks Routing ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับสร้าง Route Component เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปก็จะเป็นชิ้นงานตัวอื่นๆบ้างนะครับ ลองติดตามกันดูครับดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับ ช่อง Arm ทรี ดี CADCreator ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ